เด็กๆปิดเทอม หน้าที่พ่อแม่ก็ต้องพามาข้างนอก ครับ วันนี้พามาที่หัวหินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหาดกันนะครับ นี่ครับเพิ่งตื่น คุยกันได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้เด็กหญิงซาเลีย เด็กหญิงซาบรีนานี่รอที่จะไปหาดอยู่นะครับ รอผมมาสองวันแล้ว เพราะว่าผมเป็นคนขี้เซานะฮะ ส่วนภรรยาผมก็จะตื่นแต่เช้า วันนี้ไม่ไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นประเด็น
อืม
โดนทั้งเดือนแน่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันนะครับ
ไปทะเลค่ะ ไปหาดค่ะ
หาดชื่ออะไรครับ
หาดหัวหิน
เออ ใช่ครับ หาดชื่อหัวหินนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักบังกะโลซอย สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เราเช่ากัน ผมว่าชอบนะครับ ครั้งนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆ แทนที่จะพักโรงแรม พักรีสอร์ท มาเปิดเป็นบ้านส่วนตัว ทำ ทำกินกันเองอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยครับ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวราคาไม่แพง ก็อยู่ใกล้หาดหัวหินนะครับ หลังจากนานนะครับ เพิ่งได้เห็นแดด ฝนตกอยู่หลายวัน ถนนเงียบมากนะครับต้นหมากนะครับ ความสงสัย บรรยากาศดีมากครับวันนี้ โชคดีนะครับที่เรามาฝนไม่ตกเลยนะครับ ใน Google ก็บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีโอกาสฝนตก แต่ก็เสี่ยงเอา แต่ก็โชคดีครับ ตั้งแต่มาไม่มีฝนตกเลยนะครับ เด็กๆก็ได้เล่นทุกอย่างเต็มที่ โอกาสดีฮะ คนไม่ค่อยเยอะ ชอบครับ เงียบสงบดี
ค่ะ
เฮ้ย ไอ้น้องเกือบแล้ว
อู้ สวัสดีค่ะ
เกือบเหยียบแมงกะพรุนแล้วครับ เงียบสงบมาก ดูนี่ครับ ดูนี่ครับ บอกว่าตื่นมามาหาพ่ออย่างนี้ไม่มี ดูดูแม่สิครับ ก็แบบว่า <laughs> ตัวแสบอีกสองคน Okay, I'm coming. I'm having breakfast. I'm coming.
ยังไม่เข้าปากเลย
นี่ฮะ จอมกินเลยครับคนนี้
ดีเหรอ
แล้วโยนแล้วครับ หัวเราะใต้เด้อ
And then
This is step number. वैसे ना पॉपकॉर्न का इंतजाम कर दे, पॉपकॉर्न का पॉपकॉर्न पॉपकॉर्न का इंतजाम कर दे। Yeah, one point.
เรียกไปไหนคะ ไปไหนคะ บอกก่อน ต้องบอกก่อนไปไหนคะ ไป swimming เหรอคะเดียชอบ swimming ไหมคะ ชอบเท่าไหน ชอบมากแค่ไหน โอ้มาแค่นี้เลยเหรอ โอ้ ไปเลย ไปหามามาเลย โอ้ เรีย ว้าวว่ายไปหาป๊าป๊าเลยค่ะว่ายไปหาป๊าป๊าเลย
ไปป๊าป๊าไปค่ะ
ว่ายไปเลย ว่ายไปหาป๊าป๊าเลย